ม้านั่งและมิตรภาพยามเช้า บัญชามักจะนั่งอยู่บนม้านั่งตัวเดิมทุกเช้า แสงแดดอุ่นๆสาดส่อง แต่ความรู้สึกข้างในของเขายังคงเงียบเหงาและว่างเปล่า ชีวิตดำเนินไปตามตารางที่คุ้นเคย จนบางครั้งเขาก็ลืมไปว่า การหัวเราะเสียงดัง หรือการแบ่งปันเรื่องราวเป็นอย่างไร อีกมุมหนึ่งของสวน ขนกวันกำลังถักผ้าพันคอผืนใหม่ เธอไม่เคยกลัวที่จะทักทายคนแปลกหน้า หรือลองสิ่งใหม่ๆ วันนั้น ขนกวันตัดสินใจว่าม้านั่งตัวโปรดของบัญชาดูอบอุ่นเป็นพิเศษ เธอจึงเดินถือตะกร้าถักไหมพรมไปนั่งฝั่งตรงข้าม สวัสดีค่ะ คุณไม่เคยเปลี่ยนม้านั่งเลยนะคะ ขนกวันเอ่ยทักด้วยรอยยิ้มกว้าง บัญชาพยักหน้าเบาๆ พลางจิบชาในกระติก ชาดอกคำฝอยครับ มันช่วยให้ผ่อนคลาย บัญชาพูดเสียงแผ่ว นี่เป็นประโยคที่ยาวที่สุดที่เขาพูดกับใครสักคนในสัปดาห์นั้น ขนกวันเล่าถึงผ้าพันคอที่เธอตั้งใจจะถักให้หลาน ช่างเป็นสีที่สดใสและชีวิตชีวาเสียจริง บัญชาฟังเงียบๆ แต่ในใจเขารู้สึกถึงความอบอุ่นบางอย่าง พวกเขาพบว่าต่างก็รักการดูเมฆและชอบคุยถึงเรื่องเก่าๆที่ไม่มีใครสนใจจะฟังอีกต่อไปแล้ว มิตรภาพใหม่ได้ถักทอขึ้นอย่างช้าๆ แต่แน่นหนา ทุกเช้า บัญชาไม่ได้แค่ถือกระติกชาไปที่ม้านั่งอีกต่อไป เขามักจะเตรียมขนม2ชิ้นไปด้วย เพื่อเพื่อนคนสำคัญของเขา มิตรภาพในวัยชราไม่ใช่เรื่องของการเริ่มต้นใหม่ แต่มันคือการค้นพบความสุขของการแบ่งปันอีกครั้ง และรู้ว่าคุณไม่เคยอยู่คนเดียว